สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าพาเที่ยว บ่ได้ไปเที่ยวติดโควิด ก็เลยสิพามาเฮ็ดยำ ยำเด็ดๆ ยำแมงดาทะเลค่ะ ยำแมงดาทะเล เมนูเด็ดมื้อนี้ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำยำแม่ค้าเฮ็ดเอง สิยำแมงดาทะเลค่ะ ก็ต้องมีแมงดาทะเล แมงดาทะเลสองโตเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่ค้าสิยำสองโต เบิ่งไข่ เบิ่งไข่ อุ้ย ไข่เต็มท้อง เห็นบ่คะนี่ ไข่เต็มท้องเลย อันนี้ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้กะเต็มท้องคือกัน เบิ่งดู จะแซ่บบ่ค่ะ อันนี้คือเขาเอาเส้นเมาออกแล้วเด้ค่ะ คือแมงดามันจะมีพิษกับบ่มีพิษ ตัวนี้สิบ่มีพิษเด้อค่ะ กินได้ เพราะว่าทางร้านเขาเอาเส้นเมา เอาที่เส้นเมาเส้นหยังอะต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เฮามายำอย่างเดียว เพราะว่าเฮาบ่มีความชำนาญในการเบิ่งเส้นเบิ่งหยังอะเนาะ ก็เลยให้ทางร้านเขาเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ในการยำก็จะมีแมงดา หนึ่งแมงดานะคะ แมงดาทะเล สองก็จะมีพริกหอมกระเทียมเนี่ยค่ะ หอม เครื่องหอมนะคะ เครื่องหอม แล้วก็มีมะนาว พริก หอม ตัวนี้เป็นน้ำยำ น้ำยำแม่ค้าทำเองค่ะ อร่อยมาก ขอบอกเลย อร่อย อร่อย สุดยอดเลียมือเลยค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือนี่ มะม่วง มะม่วงต้องเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ แต่เพราะมันเปรี้ยวนิดนึงพอดีค่ะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งกันว่า ค่ะ ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งว่าอุปกรณ์เฮามีหยังแหน่ สิยำแมงดาทะเลค่ะ ก็ต้องมีแมงดาทะเล แมงดาทะเลสองโตเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่ค้าสิยำสองโต เบิ่งไข่ เบิ่งไข่ อุ้ย ไข่เต็มท้อง เห็นบ่คะนี่ ไข่เต็มท้องเลย อันนี้ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ เต็มท้องคือกันเบิ่งเด้อ แต่แซ่บบ่ ค่ะอันนี้คือ เขาเอาเส้นเมาออกแล้วเด้ค่ะ คือแมงดามันจะมีพิษกับบ่มีพิษตัวนี้สิบ่มีพิษเด้อค่ะกินได้เพราะว่า ทางร้านเขาเอาเส้นเมาเอาที่เส้นเมาเส้นหยังอะต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เฮามายำอย่างเดียว เพราะว่าเฮาบ่มีความชำนาญในการเบิ่งเส้นเบิ่งหยังอะเนาะ ก็เลยให้ทางร้านเขาเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ในการยำก็จะมี แมงดาหนึ่งแมงดานะคะแมงดาทะเล สองก็จะมี พริกหอมกระเทียมเนี่ยค่ะหอมเครื่องหอมนะคะเครื่องหอมแล้วก็ มีมะนาว พริก หอม ตัวนี้เป็นน้ำยำ แม่ค้าทำเองค่ะอร่อยมากขอบอกเลย อร่อยอร่อย สุดยอดเลียมือเลยค่ะขาดไม่ได้ก็คือนี่ มะม่วง มะม่วงต้องเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ แต่ท้อนเปรี้ยวนิดนึงพอดี ค่ะ ทีนี้เขาก็ มาเบิ่งกันว่า วิธีการมีอย่างแน่เนาะ นี่ อันนี้ยำมันนี่ แม่ค้าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า เฮาสิเอา นะ เฮาสิเอา ไข่ แมงดานะคะ ไข่แมงดา จากท้องเนาะ อุปกรณ์ก็นี่เลย ไม้ถาด แมงดา ไข่ หลายค่ะ ไข่หลายค่ะ หรือว่าเราสิเฮ็ดน้ำยำก่อน เอาเฮ็ดน้ำยำก่อนเนาะ เอาน้ำยำใส่ก่อน อันนี้น้ำยำแม่ค้า เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว จักสาม เอาตามความชอบแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ก็จะมีหอม เอา หยับมานี่ซะ แล้วบ่เห็นเนาะ ใส่หอม หอมแม่ค้าใส่เป็นหอมแขกไหมคะ ค่ะว่ามันจั่งหอม แล้วแต่คนมักคือเก่าหั่นล่ะว่า ไผมักแบบใดก็ใส่ไป พอก็ใส่เข้าไปอีก ใส่พริก แล้วก็ อันนี้คือผงนัว ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นปลา ปลาเอาใส่ก่อนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจั่งซิมว่ามันส่ำใด เฮาจั่งใส่เพิ่มได้ค่ะ บ่ได้ยากอันนี้ หอม เอาอีกจักหน่อยเนาะ แม่ค้ามักหลายๆ หอมหลายๆ มันจั่งหอมจั่งแซ่บนะคะ อันนี้ก็บักนาว ที่จริงบักนาวบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำยำของแม่ค้าเนี่ยจะมีความเปรี้ยวกับน้ำบักขาม น้ำบักขามอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ใส่ก่อนนิดหน่อยเนาะ อุ้ย เนี่ยแต่น้ำบักนาวก็กลิ่นมาแล้วค่ะพี่น้อง บักม่วง บักม่วงว่าขาดบ่ได้ก็นี่แหละค่ะ บักม่วงนี่แหละ ใส่เลย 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 คนตัวบัดนี้ สูตรของแม่ค้า แม่ค้าสิใส่น้ำปลาร้านำเด้ มักแหม ใส่น้ำปลาร้านำจักหนึ่งช้อน เด็ดนะ โอเค เอาละบัดนี้ ถึงเวลาแล้ว คนตัวบัดนี้เนาะ คนก่อนแล้วเฮาสิ เบิ่งดูค่ะน้ำยำ กลิ่นบักม่วงออกมาแล้วบัดนี้ กลิ่นมาแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บคือหยัง เดี๋ยวซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน พอดีละ บัดทีนี้เฮาสิมาเอาแมงดาใส่ เอาไข่นี่ค่ะ เนี่ย ไข่แมงดา มีแต่ไข่เด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยว ขวด นี่ค่ะ ไข่แมงดาเด้อค่ะนี่ ขวดลงไปเลย นี่ทางร้านเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เฮาบ่ต้องย้านหยังนะ เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ให้เขาเฮ็ดให้เนาะ บ่ต้องไปซีเรียสนะคะ ใส่ลงไป ตรงนี้ ได้หลายเนาะ นี่ตัวหนึ่งเลยค่ะ ก็ได้หลายแต่ว่า เดี๋ยว ตรงนี้ก็มีกระดาษนะ นี่ค่ะ อันนี้แค่หนึ่งตัวเด้อค่ะนี่ นี่แค่หนึ่งตัว โอ้ หลาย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 ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตรงนี้ มีอีกบ่ เห็นไหมคะ นี่ ตัวนี้ยังอยู่เนี่ย อุ้ย หลาย โอ้ มันไข่คือเขาว่าอยู่ตัวนี้ แม่ค้ารับประกัน บ่รับจั่งใดเนาะ ให้เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมเนาะ บ่มีไข่ก็บ่ซื้อแล้ว <laughs> แม่นบ่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ทางหัวนี่มีบ่ ทางหัวนี่บ่มีไข่ค่ะ มีแต่เป็นอิหยังบ่นี่ เขาเอิ้นว่าดากมัน ขี้มันอิหยังบ่ บ่รู้จักดอก อันนี้เอาออกซะเนาะ เอาออก เอาทิ้งซะ กินไม่ได้ อ่ะ เอาทิ้ง มาจ้าพี่น้อง มา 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 เรียบร้อยแล้ว จัดใส่จานแล้วเรียบร้อย เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ มาค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เลยจัดใส่จาน จัดใส่จานเป็นจั่งซี้ แมงดาได้สองโตนะคะ อันนี้เราก็มาซิมเบิ่งว่ารสชาติสิจัดจ้านขนาดใดนะ มันมีบักแตง มีบักแตงกับหอม หายาก ผักหายากค่ะ ช่วงตลาดก็ปิดเบิด นั่นแหละค่ะพี่น้อง แซ่บคัก ลืมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็คงจะจากไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ คันว่างๆก็กันเฮ็ดกินค่ะ แซ่บ ยำแมงดาทะเล ตามสูตรที่เฮ็ดนี่ล่ะ น้ำยำแม่ค้าเฮ็ดเอง คันผู้ใดอยากรู้จักว่าน้ำยำแม่ค้าเฮ็ดจั่งใดนะคะ ขอในใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ หลายๆคนจักหน่อยเดี๋ยวแม่ค้าสิมาบอกว่าน้ำยำมีวิธีการเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่ค้าก็สิขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบ เบิ่งแล้วชอบ ก็แม่ค้าก็ขอฝากนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับแม่ค้าจ้า เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย